เจ้าสาวของข้า
ใคร มันกำลังพูดอะไรอยู่ คืนให้เจ้าอย่างนั้นเหรอ เพื่ออะไรกันล่ะ นี่ก็คือตุ๊กตาที่เจ้าชอบอย่างนั้นหรือ เฮ้ย โง่จริงเลย แต่ แต่ว่านั่นเป็นของข้านะ
แล้วไงล่ะ เป็นของเจ้าแล้วมันยังไง ก็แค่ปีนขึ้นมาจากแม่ที่ต่ำต้อยของเจ้า ถึงได้เข้ามาในบ้านเรา สายเลือดของเจ้ามันต่ำต้อย นางชั้นต่ำ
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 เจ้าก็เป็นแค่คนชั้นต่ำ การกลั่นแกล้งที่น่าเบื่อของพวกมนุษย์ ดูเหมือนว่ามนุษย์ผู้นี้ก็จะไม่มีพลังของเทพนะ ไม่อย่างนั้นทำไมนางถึงไม่ใช้มันล่ะ ไปแล้วนะ นกเหรอ ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ขว้างได้ดีมาก ทำไมร่างกายถึงขยับไม่ได้ หรือว่าจะเป็นก้อนหินที่มหาเวทสร้างขึ้น
ดวงตาของเจ้าสวยจริงๆ
โถ่ยดีใจขนาดนั้นเลยเหรอ ตัวเจ้าเองก็ยังจะเอาตัวไม่รอดแล้ว ยังไปช่วยคนอื่นอีก
จอห์น ข้ามีความคิดดีๆแล้ว ถ้าเกิดอะไรผิดปกติขึ้น ก็เป็นความผิดของนาง เอาละ เจ้าตัดหางของเจ้าตัวเล็กนี่ทิ้งซะ ไม่ เป็นนางทาสชั้นต่ำที่ไม่สามารถหวังอะไรได้เลยนะ แม้แต่ชีวิตเล็กๆของข้า ข้ายังปกป้องไม่ได้ แล้วข้าจะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรกันนะ ท่านได้โปรดช่วยบอกข้าที
นี่มันอะไรกันเนี่ย คำสาปหนีเราเข้า ตื่นแล้วเหรอ
นี่มันอะไรกันเนี่ย เขาเป็นใคร เดี๋ยวนะ ดวงตาสีฟ้าราวกับอัญมณี ผมยาวสีขาวเงิน เหมือนกับมังกรที่จับตัวข้ามาเลย เขาคือเชื้อสายมังกร